สวัสดีครับวิดีโอนี้เอาไว้แนะนำตัวเพื่อคุยกันครับเป็นการเปิดหัวข้อ เพื่อที่เราจะ มีจุดที่เราคุยกันแล้วมันเกิดประโยชน์ เหตุผลเพราะว่าคนเราเนี่ยชีวิตคนเนี่ยมีค่าอย่างมากทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเป็นทรัพยากรที่ มีค่ามากที่สุดอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งการที่เราจะไปเข้าถึงคุณค่าเหล่านั้นได้เพราะว่าเราจับจุดได้ถูกเราตีให้แตกเราจะขุดเราจะเจาะเราจะปลูกเราจะปั้น เราจะเลือกฝากชีวิตไว้กับอะไรนะครับสำคัญมากๆนะครับ เรามาคุยกันเลยนะครับ คุยเสร็จเราไปลองนะครับ ตามชื่อวิดีโอคุยไปยันน้อยแล้วก็เฟื่องคุยเฟื่องเรื่องกฎและสูตรข้อหนึ่งก็คือกฎและสูตรคืออะไร เราจะดูความเป็นไปได้ เฮ้ยมันก็มีสิทธินะถ้าเกิดว่าเรารู้จุดรู้สูตรของมัน อย่าง สูตรไก่ทอดที่ดีอย่างเงี้ยโอ้โหทำให้คนขายได้ทั่วโลกเลยนะครับ อย่างสูตรสมาร์ทโฟนอย่างนี้นะครับอย่างกฎฟิสิกส์กฎธรรมชาติ กฎพลังดึงดูดอะนะกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับคนมีสร้างความถี่ที่ดีแล้วแบบ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กฎทั้งปวงทุกอย่างถ้าเราทำผิดกฎมันเนี่ย เราจะเชื่อแค่ไหนก็แล้วแต่ มันไม่ได้นะไม่ได้อย่างที่ต้องการนะครับข้อหนึ่งก็คือเฮ้ย มันก็ดีสินะครับ ประเด็นก็คืออะไรครับหลายหัวดีกว่าหัวเดียว การที่เราจะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เราจับจุดได้ ตีจุดให้แตกนะครับมารวมทีมกันเนี่ยโอกาส มันจะมากกว่าก็เลยมาเปิดประเด็นไว้นะครับในข้อที่1ในเรื่องกฎและสูตรนี่แหละคุยเฟื่องเรื่องกฎและสูตรนะครับต่อไปข้อที่2ครับ มันมีหลายอย่างแต่การที่เราสามารถเลือกได้ดี เราจะเลือกด้วยจังหวะที่เราโกรธเนี่ยคิดดูว่าเราใช้ คำพูดความคิดเราทำมายังไงต่อการเลือกในจังหวะที่เราโกรธหรือจังหวะที่เรา งุนงงสงสัยนะครับจังหวะที่เราเลื่อนลอยแต่การที่เรามีความมั่นใจเรามีความเชื่อมั่น เรามีสภาวะทางจิตที่เหมาะสม ในการเลือก ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผม พูดแบบเข้าประเด็นไปเลยแล้วกันนะครับ เหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง เหตุแห่งการที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุด การที่คนเรากระจ่างแจ้งในธรรมแล้วเหลืออีกไม่กี่ชาติเกิดอีกไม่กี่ชาติ ทำให้แต่ละชาติที่เกิดมาเนี่ยเป็นชาติที่ทรงคุณค่า บางทีคนเราไม่เกิดอีกเลยเพราะว่าเรากระจ่างแจ้ง2อย่างครับ การที่เรากระจ่างแจ้งในโทษของมัน แล้วเราไปพัฒนาตนเองให้ถูกทาง ก็คือกระจ่างแจ้งในเรื่องของ สิ่งที่ทำให้คนเราต้องมาเวียนตายเวียนเกิดคืออะไรนะครับ อาจารย์ พระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็บอกว่าเพราะคนเราติดอยู่ในข่าย ของอวิชชาและตัณหา มันเป็นบ่อเกิดแห่งทั้งปวงเลย นะครับ แล้วการที่เราจะกระจ่างในนี้และหลุดพ้นจากวังวนของตรงนี้คืออะไร ก็คือความตั้งใจของเราเอง ซึ่งความตั้งใจเนี่ยมันต้องตรงจุดด้วย อธิษฐานจิตมีปณิธานอย่างชัดเจนเนี่ย การที่เราตั้งใจจะได้ตรงจุด ท่านก็สอนว่าเครื่องมือตัวหนึ่งเขาเรียกว่าการภาวนา แล้วการภาวนาคืออะไร ลองตอบได้เลยนะครับลืมบอกไปว่าวิดีโอของผมเนี่ยกำหนดหัวข้อไว้คุยกับพวกเรานะครับ ที่เผื่อว่า จะมาถามว่าดำทำอะไรอยู่ อ๋อ ตอนนี้เนี่ย ผม จะดำเนินชีวิต ถ้าเกิดว่าเรากระจ่างเรื่องกฎและสูตรเนี่ย เราจะเปิดร้านอาหารกันเนี่ย ถ้าเราเข้าใจเรื่องสูตรแล้วก็กฎธรรมชาติของการเปิดร้านอาหาร มันก็จะง่ายขึ้น แต่เพื่อให้เป็นทีมที่แบบ เป็นทีมลักษณะของเรารักกันไปนานๆ บางทีรักกันข้ามภพข้ามชาติ คุยกัน 5 ข้อนี้เนี่ย จะตอบโจทย์มากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะตั้งใจได้ตรงจุด เราเลือกตั้งใจได้ตรงจุดดีๆเลยก็คือการที่เราไปฝึกภาวนาถูกไหมครับ ภาวนาคืออะไร อ๋อ เราตื่นนอนได้ดี เราสดชื่นแจ่มใส เรามีสติสดชื่นแจ่มใส เราก็พิจารณาอะไรได้ดีกว่า แต่การที่เราโกรธเราเกลียดเราอยู่จิตมันเป็นอกุศลน่ะ มันจะเลือกไปอีกทางหนึ่งก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งการภาวนาเนี่ยก็จะเอาตามคำครูบาอาจารย์ก็ได้ แต่ถ้าเป็นผมก็คือการที่เรา มีจิตใจสบายๆ แล้ว เราเอะใจหน่อย เราสงสัยหน่อย เราดูหน่อย ดูพิจารณา วิเคราะห์สังเคราะห์ ไปถึงขั้นวิปัสสนา โยนิโสมนสิการ ก็ได้นะครับ ซึ่งการที่ปฏิบัติสมาธิ การที่ไปออกกำลังกายด้วยจิตว่างนะครับ การที่เราใช้ชีวิตอย่างเหมาะสม เทียบกับการที่เราเวลาเราเครียด แล้วเราจมอยู่ความเครียด เราไปทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มัน <coughs> ซึ่งมันเราชอบนะ แต่มันทำลายสุขภาพ แปลว่าอะไรครับ หลักของการภาวนาก็คือการทำให้พร้อม ไม่ใช่จำกัดอยู่แค่การนั่งสมาธิอย่างเดียวนะครับ แล้ว ตั้งใจ เลือกแล้วไปทำให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น ในเรื่องนั้นๆ เจริญก็คือการทำให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งเราเลือกเองว่าอะไรคือกุศลและอกุศล แต่ละคนต่างเลือกต่างมีคำตอบของตนเองแล้ว มาถึงข้อที่2นี้เนี่ย เรามากระจ่างในคำตอบร่วมกันเพื่อที่จะเลือกต่อไป คุย คุยเฟื่องเรื่องกฎและสูตรนะครับ ต่อไปครับ ข้อที่3ครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือชีวิตของเราเนี่ย เราเผชิญเรามีเรื่องราวหลายเรื่องนะครับ สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเนี่ย เราเลื่อนดูวิดีโอสั้นไปเรื่อยเนี่ยได้ทั้งวันสื่อโซเชียลเกม ข่าวสารนะครับ เรื่องราวมากมาย ชีวิตเราเราเจอสิ่งต่างๆมากมาย แต่คาถาอันหนึ่งซึ่งอยากจะฝากไว้ในข้อ3ก็คือครับ ระวังนะครับ ระวังและไม่ประมาท คนเราพลาดได้ครับ แต่พลาดต้องเรียนรู้ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆสบายๆเลย แล้วเริ่มใหม่ แล้วเราจะเริ่มยังไงดีล่ะ ยกตัวอย่างว่าถ้าเราดึงหลักของอริยสัจ4มาใช้ หลักของอริยสัจมาใช้กับทุกอย่างนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง ข้อ1ก็คือตอนนี้แหละ อ๋อ นี่คือทุกข์ตรงนี้แหละ เรื่องนี้แหละคือทุกข์นะ หรือเหตุแห่งทุกข์นะ มันคือการอ่านเกมครับ บางคนเนี่ยทำไปเพราะเห็นแก่ประโยชน์ระยะสั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันคือต้นเหตุแห่งทุกข์ในระยะยาว เราต้องอ่านเกมให้ขาดนะครับ เห็นทุกข์อย่างชัดเจน ในทุกวินาที อ๋อ เราจะเศร้าไปทำไม เราจะคิดเครียดเรื่องนี้ไปทำไม เราไปออกกำลังกายดีกว่า ผลประโยชน์นี้เราไม่เอา เพราะว่าเราเอาไปเราได้เงินจริง แต่ดูไปยาวๆแล้วเนี่ย เราสู้กฎแห่งกรรมไม่ไหวหรอกอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งคำตอบต้องตอบเอง คนที่ตอบบ่อยๆ ก็จะเชี่ยวชาญยิ่งขึ้นใน จุดที่1นะครับเป็นจุดที่1แล้วกันครับ อ๋อ นี่คือทุกข์ แต่มันต่อเนื่องเลยนะ 2 นี่คือทาง อ๋อ นี่คือทาง เรารู้อย่างชัดเจน อ๋อ นี่แหละ เรายิ่งมีความมั่นใจ เราปฏิเสธเหตุแห่งทุกข์แล้ว เราก้าวเข้าสู่เหตุที่จะนำไปสู่ความสุขความสมหวัง ทั้งทางโลกทางธรรมในแบบที่เป็นเรานะครับ ทำให้เห็นอย่างชัดเจน นี่คือทาง จากนั้นก็คือ นี่คือพลังขับเคลื่อน เราจะให้กำลังใจตนเอง เราจะมีแรงกายแรงใจ เราจะไปเสริมสร้างความเข้มแข็งออกจากความสับสนเลื่อนลอย สู่ความเข้มแข็งที่ชัดเจนและทรงพลังยิ่งขึ้น ไปออกแบบไปกำหนด จนเกิดวินัย จนเกิดความเคยชิน จนเกิดนิสัยที่ดี การที่เราย้ายมาจุดที่จะดีบ่อยๆ ไม่คิดมาก แล้วย้ายมาจุดที่เราไปลองมาแล้วว่ามันจะดีบ่อยๆ ซึ่งต้องออกตัวว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลข 720 พวกเราสามารถย้อนไปดึงบทเรียนจากการทำการบ้านหมายเลขต่างๆ มาใช้ได้ ข้อเสียคือผมไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะครับ วันนี้ก็มาอ่านให้ฟังนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะหาพวกมาร่วมสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีจริงๆนะครับ สุดท้ายครับ อยากให้ไปถึงจุดที่อ๋อ นี่พวกเรากำลังอยู่บนเส้นทาง แน่นอนครับ ถ้าเราดื่มน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งนะตอนนี้เป็นน้ำสีดำๆเลยดื่มแล้วซาบซ่าเลย ท่านเชื่อไหมว่ามันคือกิจการเล็กๆเมื่อเป็น เกิน100 ปีที่แล้วอ่ะกิจการนี้เริ่มต้นในวันที่มันเด็กๆเล็กๆแค่ขายน้ำ โซดานะครับ น้ำผสมแก๊สอ่ะนะครับมันซ่าดื่มแล้วซ่าแต่มันเป็นกิจการที่แบบ โอ้เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เลย ทุกท่านครับ ขอแค่เริ่มต้นนะครับขอแค่เราอยู่บนเส้นทางที่มั่นคง การที่เราเจออะไรดีๆนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยผมฝากไว้ก่อนนะครับ การที่เราฉลาดไม่ยึดติดถือมั่นไม่ได้บอกว่าเราจะต้องสร้าง ความมั่นคงมีเงินเยอะๆอย่างเดียว แต่ความมั่นคงบางทีเนี่ย อาจจะมีได้ในตอนนี้ อาศัยเขาเรียกว่าประยุกต์ หลักแนวคิดแห่งการสร้างสรรค์ทั้งทางโลกและทางธรรมร่วมกัน มันจะเป็นคำตอบที่สำคัญในทางเดินของชีวิตของทุกชีวิตบนโลกนะครับผสมผสาน ทั้งแนวคิดความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมเข้าร่วมกัน ลองดูนะครับ ไม่ยึดติดถือมั่น นะครับชีวิตเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ เราไม่เปรียบเทียบกับใครแต่การที่เราเจียมตัวแล้วไปเรื่อยๆจากตรงนี้นะครับใจเย็นๆครับพลาดเริ่มใหม่ ทั้ง5ข้อนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตุ๊กตาเป็นตัวอย่าง รายละเอียดที่อยู่ในแต่ละข้อก็เป็นแค่หยิบยกมาเผื่อพวกเราจะสนใจ คืออยากรวมทีมจริงๆทำคนเดียวมันก็แค่นั้นน่ะ แต่การที่เราเดินก้าวไปร่วมกันเนี่ย สำคัญที่สุด นะครับ ก้าวไปร่วมกันคือร่วมกันจริงๆมันคือการรับฟังอ่ะเคยเห็นไหมครับอย่างผมเนี่ยโดนกล่าวหาว่ามึงบ้ามึงคิดไปแล้วมึงคิดอะไรแล้วเราจะไปกันต่อได้ไหมล่ะจะให้ผมเปลี่ยนความคิด ไปกับคนอื่นง่ายๆ ผมควรไหมล่ะนะครับ นั่นแหละนะครับ คนจะมารวมทีมกันได้ดีอ่ะมันไม่ยาก แต่ข้อ4ครับข้อ4ก็คือฉลาดเลือกที่จะชำนาญ คนที่เจอจุดแข็งจุดขายจุดที่เราชื่นชอบมี passion กับการเล่นกีตาร์ โอ้ สามารถ สนุกกับการวาดภาพนะครับยิ่งเจอเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะว่าคนที่ชำนาญนะครับข้อ4คือฉลาดเลือกที่จะชำนาญ คนที่เจอจุดของตนเองที่จะเล่นจนชำนาญ กว่าอาจารย์เฉลิมชัยจะชำนาญได้ กว่าคริสโตเตียโนโรนัลโดเนี่ยจะชำนาญได้ กว่าเจ้าสัวจะชำนาญในการทำมาหากินจะมีแรงฮึดสู้จะมีคุณสมบัติต่างๆมาเสริมเติมแต่ง เป็นเครื่องมือประจำตัวเจ้าสัว จากคนอพยพกลายเป็นเจ้าสัว กว่าจะเสริมเติมแต่งขึ้นมาได้นะครับทุกท่านครับ คนเราไปเลือกที่จะชำนาญได้หลายอย่าง มีข้อแตกต่างนะครับคนที่ผ่านชีวิตทำอะไรได้หลายอย่างเลยแต่ไม่ชำนาญ กับคนที่ทำอะไรได้ไม่เยอะนักแต่ชำนาญเหลือเกิน ไม่กี่อย่างทุกท่านครับ คนเราสามารถไปเลือกที่ชำนาญได้หลายอย่าง ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแต่ถ้าให้ผมยกตัวอย่างอยู่2ข้อนะครับที่ชำนาญแล้วมันจะเป็น ความผาสุกความเจริญ ได้ครอบจักรวาล ในจักรวาลของมนุษย์นี่แหละ <laughs> มันครอบจักรวาลก็คือข้อที่1การที่เราจัดการตนได้ดียิ่งขึ้น การที่เราฉลาดไม่ประมาทการที่เราฉลาด รู้จุดของเราจับจุดตีให้แตกการที่เราไม่เป็นทุกข์ไม่ยึดติดถือมั่น การที่เราจิตใจเราเนี่ยวันนี้เราไม่เก่งหรอกเรื่องกฎและสูตรแต่เราจะเก่งและทำได้ดียิ่งขึ้น นะครับจัดการตนได้ดี การที่เราเริ่มหันมา ลดความทุกข์ทั้งปวง เห็นทางให้สว่างชัดเจนนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอตื่นมาอย่างสดชื่นแจ่มใสนะครับมีสติ รู้เรื่องนะครับ การจัดการ ตัวเราเองได้ดียิ่งขึ้น นี่คือจุดที่1จุดที่2เลยครับ ทีมที่ไปกันได้ดียิ่งขึ้น นะครับ ถามว่าใช่ตัวเลือกไหมไม่ใช่นะครับเป็นตัวอย่างนะครับว่าคนเราสามารถทำได้เพราะวันแรกครับ เราไปทำเราไม่เก่งหรอกการที่เราจะรักรู้สึกดีกับตัวเราวันแรกไม่เท่าไหร่ แต่เราจะหาวิธีการรักและรู้สึกดีกับตนเองได้ดียิ่งขึ้นมันเจริญงอกงาม มันไต่ชั้นไปตามลำดับทุกอย่างนะครับบริษัทน้ำดื่มโซดาตรงนั้นเนี่ย เขาโอ้โหเขาไต่ระดับมาตามลำดับ จนเขาเป็นมืออาชีพในการทำธุรกิจ ทั่วโลก นะครับเขามีรูปแบบของการ ที่เป็นเจ้าของ กิจการตัวนั้นน่ะไปได้ทั่วโลก แล้วมั่นคงร่ำรวยมหาศาล เจริญและขั้นบันได เราจะเจริญอะไรดีเราจะทำขั้นบันไดอะไรดีรักรู้สึกดีทำดีกับตนเอง รักรู้สึกดีทำดีเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน เป็นทีมที่ไปกันได้ดียิ่งขึ้น มันเจริญมันยกระดับได้ สิ่งที่ต้องทำของตอนนี้ห้วงนี้ขั้นนี้คืออะไร now the one หาเลขหนึ่ง การนับหนึ่งของขั้นนั้นตอนนั้นให้เจอ การที่เราผ่านการเรียนรู้ข้อมูลต่างๆนะครับเกิดประสบการณ์เกิดทักษะเกิดฝีมือเกิดปัจจัยเกิดโอกาส การที่เราหลอมรวมสิ่งเหล่านั้นให้เป็นหนึ่ง ร่วมกัน การที่เราฉลาดเหนือชั้นเหนือชั้นคืออะไรอย่างเช่นคน ถ้าเกิดว่าเอาตัวเป็นใหญ่โอ้โหไปเป็นหัวหน้าหน่วยงานเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาคุณธรรมเป็นใหญ่ เราเอาเป้าหมายขององค์กรเป็นใหญ่เราเอา เป้าหมายของการที่เราจะ ก้าวไปด้วยกันเป็นใหญ่เทียบกับเอาตัวฉันเป็นใหญ่ มันคนละเรื่องกันนะครับ เราจะให้อะไรอยู่เหนือ นะครับแค่นั้นเองนะครับเราจะให้คุณธรรมอยู่เหนือ การที่เราเจริญฌานนะครับ วิตกวิจารปิติสุอุเบกขาเอกัคคตา อยู่เหนือหรือเราจะทำให้ตัวฉันนี่เหนือ อย่างตัวฉันจังหวะมันบ้ากามเนี่ยมันบ้านะ แต่ถ้าเรารู้ว่า ตัวเนี้ยมันบ้ากามอย่าไปเชื่อมันนะครับ เชื่อว่า เราเอาวิตกวิจารปิติสุขเอาธรรมะเอากฎแห่งกรรมเอากฎธรรมชาติเอาสูตร อยู่เหนือดีกว่า ยังไม่เจออะไรดีๆเลย เอาตัวตนเนี่ยมันคือจุดบอดของมนุษย์เลยนะครับ เอาฉันเป็นใหญ่เอากูเป็นใหญ่ แต่ มันสร้างเขาเรียกว่าสร้างสิ่งที่เป็นความเสื่อมถอยการไม่เจริญพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ข้อ4นะครับ เราเลือกที่จะชำนาญอะไรนะครับอย่างพวกเราเนี่ยมารวมทีมกันนะครับผมจะตั้งทีมยินดีวิถีเซียนนะครับเนี่ยอ่านให้ฟังอยู่นะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับคุยเฟื่องเรื่องกฎและสูตรเพราะท้ายสุดแล้วมันจะเป็นกฎและสูตรนะครับเราจะมีสูตรอาหารจานเด็ดของเราสูตรสินค้าบริการของเราเราจะมีกฎของการที่ เป็นทีมที่ดี มันเหมือนกับถ้าไปดูเรื่องแคว้นวัชชี วัสการพราหมณ์ใช่ไหมครับไปหาพระพุทธเจ้าทำยังไงถึงจะตีแตกนะครับพระเจ้าบอกว่าตราบใดที่แคว้นวัชชี ยังคงสามัคคีธรรมอยู่ ก็ยากที่ใครจะเอาชนะได้จะพิชิตแคว้นวัชชีได้สุดท้ายวัสการพราหมณ์หรือใครก็ไม่รู้อ่ะปลอมตัวไป แล้วสร้างการแตกความสามัคคีด้วยการไปยุแยงให้ทะเลาะกันโดยเริ่มต้นจาก ให้ลูกๆหลานๆเนี่ยทะเลาะกันก่อน พอลูกหลานทะเลาะกันพ่อแม่เจ้าของแคว้นทะเลาะกันตามสุดท้ายก็ โดนทำลายแคว้น ทุกท่านครับ ทั้งหมดนะครับ เรามาคุยกัน คนคุยกันจนเข้าใจบางทีเนี่ยคนเราใช้เวลาเนี่ยอย่างยุคนี้เนาะ เราใช้เวลาไปกับอะไรที่มันแบบมันเยอะไปอ่ะซึ่งไม่ผิดนะครับเป็นทางเลือกผมเอาไว้เผื่อว่า จะมีคนที่บอกว่าดามไม่ได้บ้านะถ้ามาคุยกันกระจ่าง5ข้อนี้ มันคือการเพิ่มคุณค่าของมนุษย์อย่างมากนะผมก็ดีใจอ่ะถูกไหมล่ะครับ ถ้าเกิดว่า พี่น้องทั่วไทยทั่วโลก มาคุยกัน5ข้อแล้วเขาสามารถไปสร้างชีวิตได้ดียิ่งยิ่งขึ้น มันก็ดีสิมันเหมือนกับคนคนหนึ่งเนี่ยแน่นอนคน100คนอาจจะมีสักคนหนึ่งเป็นเศรษฐีพันล้าน ทุกท่านครับ แต่10คนที่มารวมตัวกัน100คนที่มารวมตัวกัน แล้วเรามีเป็นเศรษฐีพันล้านร่วมกันน่ะแน่นอนมันอาจจะแค่ร้อยคนมารวมตัวกันก็แค่คนละ10ล้าน แต่10ล้านเนี่ย มันไม่ใช่การแบ่งไงมันคือการร่วมกัน คนที่ร่วมและไปกันได้ดี เป็นกลุ่มเศรษฐีพันล้านร่วมกันมันคือเรามีพวกเรามีเพื่อน เรารู้ว่าเราจะรักกันก็ได้ เรารู้ว่าเราจะไปทำอะไรก็ได้สำคัญที่สุดคืออะไรครับ กิจกรรมนะครับตอนนี้กิจกรรม อะไรล่ะที่ทำให้เจริญกิจกรรมไงครับ ตอนนี้กิจกรรมที่เราจะทำร่วมกันคืออะไรชุดกิจกรรมที่เราจะทำร่วมกันคืออะไรอย่างเขาเปิดหลักสูตรรบพิเศษหลักสูตรหนึ่งเนี่ย หลักสูตรรบพิเศษ มันพัฒนาคนพัฒนาสิ่งต่างๆทั้งปวงขึ้นมาได้เพราะว่ากิจกรรมหลักสูตรชุดกิจกรรมในหลักสูตรที่มีคุณภาพ ทุกท่านครับ กิจกรรมที่เราจะทำร่วมกันคืออะไรเพื่ออะไรอ่ะอย่างเช่นการเงินสำคัญมากทุกวันนี้ อย่างผมเพ้อฝันอยากรวยสัก10ล้าน20ล้านผมอาจจะทำไม่ได้ แต่คนสัก10คน20คนมารวมตัวกันเราอาจจะรวย50ล้านก็ได้ ก็ เรารวยแค่นั้นมันจะพอเหรอเอ้า เขาเรียกว่ารวยด้วยระบบไม่ใช่รวยด้วยตัวเลขที่เข้าใจไหมนะครับนั่นแหละคือระบบที่เราพึ่งพาตนเองพึ่งพากันเองได้ดียิ่งยิ่งขึ้น มันเป็นความฝันนะครับที่ต่อไปเนี่ยคนไทยจะรวมกลุ่มกันเป็น10-20คนแล้วสามารถสร้างความมั่งคั่งร่วมกันเป็นระบบ smart home smart farm มีระบบที่ดึงทรัพย์จากพระอาทิตย์มาใช้เป็นระบบ เลี้ยงชีวิตด้วยความครบวงจรร่วมกันอาจจะเป็น100คนพันคน พันคนอาจจะรวยสัก พันล้าน5,000 ล้านอย่างนี้นะครับมารวมกลุ่มกัน คือสำคัญที่สุดมันไม่ใช่ตัวเลขเงินอย่างเดียวมันคือตัวเลขระบบคือคนเนี่ย เพื่อให้รอดชีวิตเราคำนวณแล้วจะได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระทางการเงินมันต้องมีเงินระดับนี้แต่ถ้าเราพึ่งกันเองพึ่งกันเองได้ดีแล้วมันเป็นระบบ เรารวมกันสัก10,000 คนเนี่ยโอ้โห ตัวเลขมหาศาลแต่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขไงสำคัญที่สุดคือเราอยู่ในระบบที่ดี คนที่ผ่านกระบวนการในการเคยรักรู้สึกดีและดีต่อกันเคยลดเสียเพิ่มดีสำคัญคืออะไรครับ กิจกรรมคืออะไร กิจการที่เราจะทำร่วมกันคืออะไรซึ่งนั่นนะครับ ขอไปคุยข้อ5ก่อน ข้อ5ก็คือ ต้นแบบและการขยายผลคือคำตอบของโลกเมื่อวานนี้ผมพาลูกชายผมไปเที่ยวชายทะเล แล้วเห็นคนเริ่มมาปาร์ตี้กันก็คือเขาทานอาหารกันแต่ข้อเสียคืออะไรครับ หลังจากที่ลุกไปแล้วเนี่ยขยะเขา เขี่ยทิ้งตรงนั้นแหละบางทีมันลงทะเลหรือบางคนไม่เขี่ยทิ้งลงทะเลด้วยซ้ำไปแต่วางไว้ตรงนั้นแหละก็ยังดีเนาะวางไว้นะครับแต่บางทีลมมันก็พัดปลิวไปอ่ะมันก็ตกทะเลอยู่ดี ขยะในทะเลเยอะมากถามว่าเราไปเปลี่ยนคนเนี่ย ให้เขาเลิกคิดเหยียบย่ำตนเองแล้วมาเก็บขยะได้ไหม ก็ไม่ได้ พลังดึงดูดนะครับบางคนก็เกิดมาเพื่อที่จะ ต้องทนทุกข์ตลอดไปเพราะว่าอะไรครับ เนี่ยแค่ใส่ใจทิ้งขยะไม่ใส่ใจกราบขออภัยนะครับอันนี้วิดีโอนี้กราบขออภัยจริงๆแต่ผมอยากบอกไปว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนคนได้ทั้งหมดแต่กลุ่มคนที่มาทำกันบ้าน 5ข้อนี้ไปด้วยกันแล้วรู้ว่าเฮ้ย ฉวยโอกาสสะสมบุญบารมีดีกว่า การสร้างต้นแบบของกลุ่มคนที่จะมาร่วมงานและใช้ชีวิตได้ดีเป็นครอบครัวที่ดีเป็นชุมชนที่ดีนะครับเป็นกิจการที่ดี เป็น กลุ่มคนที่ดีเป็นชมรมที่ดีร่วมกัน แล้วเรา ดีต่อโลกเรามี smart home smart farm มีกิจกรรมครบวงจรของกิจการครบวงจรของหมู่คณะที่ดี เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีเป็นกิจการที่ดีเนี่ยโอ้โห ทุกท่านครับ แล้วเราบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตคนทุกคนมีค่าเพียงแต่ เรา ไม่ได้ใช้คำว่าถมถุยกับชีวิต แต่เราใช้ชีวิตในแบบที่เป็นโทษต่อตนเองและผู้อื่น โดยที่บางครั้งมันไม่จำเป็น แต่เราไปสร้างโทษและภัยต่อตนเองและผู้อื่น บางครั้งคนเราก็เก่งในการสร้างโทษและภัยทำลายความเจริญมั่นคงยั่งยืนของสังคม ก็มีนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มาบูลลี่แต่ผมอยากจะบอกว่า ผมไม่ได้บอกว่าคนทุกคนเดินเข้ามาปุ๊บจะต้องมาเป็นทีมกับผมไม่ใช่นะครับ แต่การที่เราคุยกันกระจ่างแล้วไปลอง แล้วรู้ทางที่จะไปของเรา ง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับมันคือคนที่คุยไปได้นานพอใครจะไปรู้ล่ะนะครับโลกเราก็ชื่นชมคนที่อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์อาจารย์เฉลิมชัย แต่ทางเดินชีวิตมันมีมากกว่านั้น นะครับมันเหมือนกับ ประวัติศาสตร์ของการก่อตั้งสโมสรฟุตบอล ประวัติศาสตร์การก่อตั้งของประเทศสิงคโปร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง คนเราก็สามารถที่จะไปสร้างสรรค์ชีวิต ได้หลายรูปแบบการที่เรามารวมกลุ่มกันมาคุยกันให้นานใครจะไปรู้ว่ามันจะแค่ไหนแต่ถ้าให้ผมพูดสรุปตอนนี้ก็คืออะไรครับ เรามาสะสมบุญบารมีไปด้วยกัน พลังและความดีก็คือพลังบุญบารมีแหละนะครับ มี10ข้อวันนี้ผมจดมานะครับ1ทาน2ศีล3เนกขัม4ปัญญา5วิริยะ6ขันติ7สัจจะ8อธิษฐาน9เมตตา10อุเบกขาสามารถไปค้นในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แต่ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดมันอาจจะเยอะไปแต่ตอนนี้ผมทำอยู่4ข้อง่ายๆก็คือ 1. การไม่เป็นทุกข์ การฉลาดไม่เป็นทุกข์อันนี้ใส่เครื่องหมายคำถาม นะครับ 2. การมีอิสระก็ใส่เครื่องหมายคำถามแต่การที่เราไปเล่นจาก2ข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่3ก็คือการที่เราไปถึง สภาวะดีๆพลังดีสภาพดีๆชีวิตดีๆแล้วเรารักษาและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ประเด็นอยู่ตรงนั้นนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าคนที่เดินเข้ามาหาผมแล้วเรายังไม่คุย5ข้อนี้อาจจะงงๆแต่พอคุย5ข้อนี้เราจะไปถึงจุดที่เป็นข้อ4ก็คือเรามาร่วมกัน ไปถึงสภาพดีๆร่วมกันของพวกเราสภาวะดีๆร่วมกันเป็นกิจการที่ดี เป็นการเคยมาคุยกันแล้วเข้าใจ เรารักษาและพัฒนาจากจุดนั้น กิจการทั้งปวง ชุมชนทั้งปวงชมรมทั้งปวง การอยู่ในเกมดีๆร่วมกันทั้งปวง ก็คือการไปถึงก่อน ถึงเสร็จรักษาไว้ เหมือนเด็กที่ไปถึงการอ่านหนังสือดีๆ แล้วเขารักษาการอ่านหนังสือดีๆไว้ ก็จะพาเข้าไปว่าเขาอยากเป็นนักกีตาร์อ๋อก็ต้องไปถึงสภาวะการดีดกีตาร์ได้ดีๆนะ เดี๋ยวเรารักษาไว้แล้วมันจะต่อยอดและพัฒนาจากจุดนั้นแหละ ชีวิตมันง่ายเช่นนี้เองนะครับ ถึงรักษาและพัฒนา มันง่ายอีกก็คืออะไรครับ ประสบการณ์ชีวิตหรือกิจกรรมที่เราจะทำเนี่ย จะเป็นกิจกรรม แบบทั่วๆไปก็ได้ เป็นกิจกรรมดีๆ เป็นประสบการณ์ดีๆ แบบทั่วๆไปก็ได้ แต่ สภาพชีวิตของคนที่อยากเจอจุดเปลี่ยน ครั้งสำคัญในชีวิตจำไว้นะครับ อันนี้แพงมาก ก็คือการที่เราออกแบบ ประสบการณ์หรือกิจกรรมดีๆ ให้เป็นเชิงลึก ให้เข้าถึงเชิงลึก นั่งสมาธิแบบธรรมดากับแบบเชิงลึก การมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จะเป็นคู่รักจะเป็นครอบครัวชุมชน หน่วยงานสังคมรูปแบบใดก็แล้วแต่ ประสบการณ์ดีๆทั่วๆไป กับประสบการณ์ดีๆเชิงลึก ใครล่ะที่จะจ่ายเวลา คนที่จ่ายเวลากับการวิจัยพัฒนาสมาร์ทโฟนทั่วๆไป ก็ผลิตมาขายเครื่องแล้วถูกๆนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ใครไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่การที่ทุ่มเทจ่ายเวลาให้นานพอ จนเป็นสูตรอาหาร จนเป็นสมาร์ทโฟนที่ทรงคุณค่า ทั่วโลกใครก็อยากได้ สร้างสายพานการผลิต สินค้าและบริการที่ทรงคุณค่าขึ้นมา โอ้โห กำไรและความต้องการมหาศาล ท่านเชื่อไหมนะครับ นั่นแหละนะครับ ประสบการณ์เชิงลึก ถึงจะทำให้เราเปลี่ยนชีวิตได้ ถึงจะทำให้เราเข้าถึง จุดสำคัญ หัวใจสำคัญคืออะไรครับ รักษาถึงรักษาพัฒนาแล้วใช่ไหม อย่าประสบการณ์ทั่วๆไปก็ว่ากันไปถ้ามันดีนะครับ เดี๋ยวมันงอกงามเองนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็โอเคนะ ดีๆ ขอให้ดีเหอะ เดี๋ยวมันงอกงามเอง อีกอันหนึ่งนะครับ เชิงลึกเปลี่ยนชีวิตได้ถึงรางวัลได้ แต่ทั้งหมดคืออะไรครับ รักษาด้วยป้องกันด้วยนะครับ เผื่อใครจะไม่ว่าผมบ้าเรามา รักษาก่อให้เกิดสิ่งดีๆ รักษาและป้องกันร่วมกัน นะครับ คืออะไรอ่ะ มันคือการที่เรารู้สึกดี คิดดี พูดดี ทำดี มันคืออะไร อ๋อ ป้องกันนะครับ อย่างเช่นมีใครมาบอกว่า อย่าไปเชื่อนะครับ ใครบอกว่าเราเป็นคนไม่ดี เราแย่ หรืออย่าไปยอมจนกว่าเราจะเจออะไรดีๆของเรา ที่เราจะไปเจริญแล้วทำให้ดียิ่งขึ้น ทั้ง5ข้อนี้คือตัวอย่าง พวกเราสามารถไปกำหนดข้อ ของเราได้เองนะครับ มันคือพลังที่จะเพิ่มพูนยิ่งขึ้น ความรู้รู้ดีและทำได้ดียิ่งขึ้น ไปต่อได้เองนะครับ มันเหมือนกับบริษัทนั้น น้ำอัดลมอ่ะ มันก็คือแค่น้ำอัดลมธรรมดา โซดา แล้วเขา ร่ำรวยยักษ์ใหญ่ไปทั่วโลก ประเด็นคืออะไรครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นหรือยัง ผมไม่เก่งนะครับ ไม่เก่ง แต่ผมเชื่อมั่นในคุณค่า คุณค่าทรัพยากรล้ำค่าทรัพยากรมนุษย์นี่แหละ นะครับขอแค่เรารู้จุดของมันความรู้จุดคืออะไรเรารู้เองเรารู้สึกเองเราคิดได้เองแล้วเราไปพูดเราไปทำต่อเองผมไม่เก่งครับ จะให้ลำพังผมคนเดียวผมอาจจะ สมมติว่าเปอร์เซ็นต์ของคนน่ะ ในพันคนอาจจะมี1คนที่รวยระดับ10ล้าน100ล้านพันล้านอย่างนี้เป็นต้นสามารถที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวจนรวยขึ้นมาได้แต่ในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าหาเช้ากินค่ำหรือมีฐานะปานกลาง1ในพันคน ผมอาจจะเป็น999คนที่ตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ได้ด้วยตนเองแต่ทุกท่านครับ เขาเรียกว่าอาศัยจุดแข็งของเพื่อน อาจจะมีคนที่มีคุณสมบัติ1ในพันนั้นน่ะแทนที่จะรวยคนเดียวพันล้านคนเดียวไม่ใช่ พาเพื่อน ทั้งพันคนน่ะ ไปด้วยกันขอพึ่งพาครับ แปลว่าอะไรครับผมไม่เก่งในด้านรวยแต่ผมเก่งในด้านอะไรครับ ก็นี่ไง ทีมยินดีวิถีเซียน คุยเฟื่องเรื่องกฎและสูตร นะครับมันคือพลังของมนุษย์ มันคือการรวมพลังมนุษย์อ่ะ พี่เข้าใจไหมถ้าพี่เชื่อมั่น ว่าแนวคิดในการรวมพลังมนุษย์แบบที่ไม่ได้ฟอร์สนะไม่ได้บังคับว่าคุณต้องมารวมนะ แต่บอกว่ามาทำกันบ้านมาคุยกันเหมือนกับสภากาแฟเอาจริงถ้าในอนาคตผมซื้อทีได้มันก็คือคล้ายๆแต่ไม่จำเป็นว่าต้องดื่มกาแฟนะครับคือมาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆร่วมกันก่อน ส่วนกิจกรรมที่จะเข้าถึงคุณค่าเชิงลึกเนี่ย ก็เกิดจากความเต็มใจยินดี ปัญหาคืออะไรครับปัญหาคือเราติดอยู่ในหล่มของ เราจ่ายกำลังและเวลาของเราเนี่ย ไปกับอะไรก็แล้วแต่ที่ มันได้เสริมพลังมนุษย์มันได้นำไปสู่การรวมพลัง ของมนุษย์หรือไม่ นะครับ การรวมพลังของมนุษย์เนี่ย จะเป็นคำตอบที่ล้ำเลิศ ของสังคมหรือไม่ ผมพูดตรงๆผมจะไม่บอกว่าให้เลิกทิ้งขยะให้เลิกทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับให้เลิกคดโกงให้เลิกผมจะไม่พูดถึงแล้วนะครับ แต่ผมจะพูด คือจะตั้งชุมชนชมรมกิจการขึ้นมาจริงๆนะครับกับพวกเราที่ เรามาเคลียร์คลิกขลังไปด้วยกันฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขอบคุณขออภัยถ้าเกิดว่า มีลักษณะที่ล่วงเกินใดๆขออภัยทุกวิดีโอด้วยนะครับ คือพึ่งกระจ่างพึ่งพ้นเขาเรียกว่าพ้นบ่วงเคราะห์ขอบคุณครับ